ค้างปัญหา
มันหมุนยังไง ถ้ามันไม่ค้างแล้วมันจะเป็นไง
อืมกดไม่ไปเห็นไหมนี่
อ๋อมันไม่เด้ง
อ๋อ เราต้องเปลี่ยนตัวนี้เหรอ
ถอดเอามาล้างความสะอาดแค่นั้นโอ้เรื่องยาวเลย
ต่อ อันเนี้ยเหรอ
อืม
ต้องถอดไหม
มันจะลาม
ก็เวลา มันจะไปแล้วมันยก มันยกไปแล้วมันยกขึ้น มันว่างไปแล้วก็ไปขึ้นพอขึ้นนี้ขึ้นแล้วก็ขึ้นไปเลย เวลาจะลงที มันไม่ไหลลงธรรมดาใช่แล้วถ้านึกจะลงก็ลงตุ๊บขึ้นลงมันนิ่มโอ้โหเมื่อก่อนมันนิ่มจะตาย
ดาบเหรอ
นั่นแหละ
ช่างช่างเนี่ยเขาเคยมาซ่อมที่เนี่ยมา
แล้วก็มาอยู่หลังๆก็สภาพร่างกายแล้วก็ไม่ค่อยจะดีด้วยเลย
เก็บแรงไว้ทำของตัวเองไงพี่
นั่นแหละบอกนึกไหมไม่เอาถ้าไม่เมื่อเช้ากำนันโทรมา รถติดลมใช้ผมไปดึง ผมวิ่งไปแค่ตรงโน้นต้องรีบวิ่งกลับ
ไม่ใช่แม่
แม่มาขึ้นรถกูซะหน่อยไม่ได้
ฝันเลยฝันฝันเห็นรถเล็ก
ไม่ได้ผมไม่ทำหรอกทำก็ทิ้ง
โอเค.